สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยนะคะยายจ่อยอยู่ในนี้นะคะอยู่ในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะพี่น้องยายจ่อยก็จะมาทำการอัปเดตนะคะอัปเดตต้นไม้แล้วก็ น้องแคคตัสที่ยายจ่อยปลูกไว้นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะยายจ่อยต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านทุกแรงทุกกำลังใจนะคะเนาะที่เข้ามาเจอคลิปของยายจ่อยเนาะยังไงก็ขอฝากนะคะฝากกด Subscribe กดติดตามนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยนะคะพี่น้องค่ะกับการทำ YouTube ทำช่องเนาะตามติดชีวิตยายจ่อยนะคะ <laughs> ผู้หญิงไทยที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะหาเพื่อนนะหาเพื่อนใน YouTube นะคะพี่น้อง ทำช่องหรือไม่ทำช่องก็ตามเนาะที่ผ่านพบเข้ามาเนาะเจอกับคลิปของยายจ่อยนะคะฝากนะคะฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะให้ยายจ่อยด้วยเนาะ sub มันก็จะได้เพิ่ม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 ขึ้นไปอะไรประมาณนั้นเนาะ นะคะพี่น้องค่ะ ก็นี่แหละค่ะเนาะก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ชีวิตยายจ่อยเนาะก็แต่ละวันแต่ละวันและช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะหน้าหนาวเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ออกไปไหน บ่อยนักอะไรประมาณนั้นเนาะไม่ได้ไปทำสวนไม่ได้ไป ออกข้างนอกอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะก็มาค่ะมาชมต้นไม้แคคตัสมาอัปเดตกันหลังจากที่ยายจ่อยไปบ้านเนาะกลับบ้านที่เมืองไทยสักเดือนครึ่งแล้วต้นไม้ของยายจ่อยมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ <laughs> ก็มีบ้างค่ะมีบ้างที่เสียหายไปอะไรอย่างงี้มีบ้างที่ตายไปเพราะว่าป้าเขาอยู่เนาะป้าเขาอยู่แล้วก็เขาก็ดูแลไม่ค่อยเป็นอะนะก็ประมาณนั้นเลย <laughs> แต่ก็ยังรอดนะยังมีรอดอยู่เนาะโอเคเราไปชมกันดีกว่าค่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ต้นแรกเลยนะคะของขวัญวันเกิดที่ เพื่อนป๋าให้ยายจ่อยก็นี่เธอยังอยู่ดีนะคะเธอยังอยู่ดี <laughs> เธอยังอยู่ดีนะคะแล้วต้นนี้ก็โอ้น้องก็เหี่ยวแห้งประมาณนี้เลยนะคะเนาะพี่น้องค่ะต้นนี้ป๋าให้นะต้นอุ้ยก็ประมาณสัก1 ปีกว่าๆขึ้นมาได้แล้วล่ะประมาณนั้นนะคะส่วนต้นนี้น้องก็จะตายมิตายแหล่เนาะ <laughs> ส่วนนี้นะคะฤาษีผสมซึ่งยายจ่อยตัดออกมาจากสวนเนาะแล้วก็เอามาชำนะคะเอามาชำนี่ น้องก็โอเคนะ ก็โอเครู้สึกโอเคอยู่นะพี่น้องเนาะเพราะเขาอยู่ในร่มอ่ะพี่น้องมันก็เลยสีก็จะออก จืดๆสักนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ปกติแล้วสีเธอจะเป็นสีแดงนะพี่น้อง นะส่วนต้นนี้คือต้นชื่ออะไรยายจ่อยจำไม่ได้แล้วนะ นะเธอยังรอดอยู่นะคะพี่น้องเธอโอเคนะคะแล้วก็นี่ต้นนี้นะ ต้นนี้น้องก็ต้นแรกเลยนะคะต้นแคคตัสต้นแรกเลยชื่อว่าอะไรยายจ่อยไม่ทราบจำไม่ได้เนาะส่วนต้นนี้น้องต้นนี้น้องตายแน่นอน <laughs> ตายเลยนะคะพี่น้องขานี่นะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนาะพี่น้อง ตรงนี้นะคะข้างบนนี้เนาะน้องก็โอเคนะคะน้องยังอยู่รอดปลอดภัยดีทุกต้นนะมีต้นนี้นะนี่ ต้นนี้น้องตายนะพี่น้องนี่สีน้ำตาลนี้น้องตาย <laughs> เนาะ แล้วก็มีต้นนี้นะคะ น้องยังดีอ่ะยังรอดอยู่นะนี่ ต้นนี้ก็สวยนะพี่น้องนี่นะ แล้วก็นี่โอ้โหต้นนี้คือเธอตอนแรกคิดว่าเธอจะตายนะแต่เธอก็ยังทนทานนะพี่น้องนี่ ต้นนี้ก็ยังรอดพี่น้องต้นนี้มี3กระถางซึ่งยายจ่อยก็เอามาไว้ข้างในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ยายจ่อยเอาเข้ามาไว้ข้างในนะคะ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งชั้นข้างบนนี่นะคะน้องโอเค น้องยังอยู่ <laughs> น้องยังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ น้องยังโอเคอยู่นะ ซึ่งยายจ่อยกลับมายายจ่อยก็จัดการให้น้ำให้อะไรประมาณนั้นนะคะเนาะส่วนตรงนี้นะคะนี่นะคะโซนริมหน้าต่างนะริมหน้าต่างนี้
ส่วนตรงนี้
น้องก็ยังโอเคน้องโอเคอยู่นะตรงนี้นะคะโซนนี้เนาะ มือไม้ยายจ่อยก็จะสั่นๆสักนิดหนึ่งอะพี่น้องนะ นี่น้องยังโอเคส่วนต้นนี้ก็ยังรอดอยู่เนี่ยต้นนี้นะก็คือเขาน่ารักนะพี่น้องเนี่ยก็น่ารักยายจ่อยก็ชอบนะคะนี่โซนนี้นะคะโซนหน้าต่างเนาะริมหน้าต่างของยายจ่อยนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ยังโอเคอยู่เนาะ ส่วนถอยหลังกลับมา <laughs> นี่นะคะต้นไม้ที่อยู่หน้าระเบียง ดูนะคืออันนี้คือพริกช่อใช่ไหม ป้าเขาก็ดูแลให้โอเคนะพี่น้องนี่เนาะพริกช่อก็ติดดอกนะคะติดดอกรุ่นใหม่เนาะรุ่นแรกยายจ่อยเก็บกินไปหมดแล้วนะคะแล้วก็นี่ก็พริกนะคะพริก พริกของยายจ่อยนะคะเนาะ และส่วนนี้นะคะ พริกต้นใหญ่นะ อายุอานามก็3ปีนะพี่น้อง ต้นนี้เนาะอายุอานาม3ปี ซึ่งยายจ่อยก็ ยังเลี้ยงอยู่ยังรอดอยู่นะพี่น้องเขาก็โอเค ถึงแม้ว่าใบจะเหลืองเหลืองอะไรประมาณนี้ แต่คาดว่าเดี๋ยว เขาใบเนี่ยใบเหลืองๆเนี่ยเขาก็จะร่วงนะดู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  ดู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 ใบเนี่ยก็จะหลุดจะร่วง แล้วเขาก็จะแตกใบใหม่ให้นะคะ นี่ ใบหลุดร่วงประมาณนี้เลย นี่ค่ะภาพรวมๆนะคะ ภาพรวมๆซึ่ง ก็โอเคทุกอย่างยังดูโอเคอยู่นะพี่น้อง ค่อนข้างที่จะแน่นตึกสักนิดหนึ่ง <laughs> อะไรประมาณนั้นนะพี่น้องนะ ค่อนข้างจะแน่นตึกสำหรับยายจ่อยนะ นี่ละค่ะ ก็นี่ละค่ะพี่น้องค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับต้นไม้ของยายจ่อยเนาะซึ่ง หน้าหนาวนะคะ ค่อนข้างที่จะดูแลยากสักนิดหนึ่งเนาะต้นไม้ยายจ่อยก็เอามารวมกันอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเลยอะไรประมาณนั้น เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องน้องรัชชานนท์เนาะถ้าหากว่าวันหนึ่งน้องรัชชานนท์กลับมานะคะได้มาอยู่ที่นี่ก็คือห้องนี้ก็จะต้องเคลียร์ออกให้หมดนะพี่น้อง <laughs> นะพี่น้องนี่แหละค่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับต้นไม้ของยายจ่อยยายจ่อยก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะกับคนรักต้นไม้นะคะ กับการปลูกต้นไม้ของยายจ่อยเนาะแล้วก็การดำเนินชีวิตของยายจ่อยนะคะ พี่น้องยังมีอีกนะคะ ห้องเขาเรียกอะไร ห้องโถงห้องรับแขกนั่นก็ต้นไม้ต้น แก้วสารพัดนึกต้นกวักมรกตอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต้นไม้ที่ยายจ่อยทำเป็นกระถางเอาไว้รีไซเคิลเอาไว้นะพี่น้องก็ยังอยู่ห้องโน้น <laughs> นี่แหละค่ะเนาะ <laughs> พี่น้องก็ยายจ่อยก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ พี่น้องค่ะกับวิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิตของคนขี้เหงาอยู่บ้านอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องงานการไม่ได้ทำ ก็ <laughs> ปลูกต้นไม้กันไปนะคะ พี่น้องยังไงเสียนะคะ พี่น้องค่ะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมมาเจอคลิปของยายจ่อยเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะเพราะว่าตอน11:30จะต้องไปทำกับข้าวให้หลานนะคะเนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปต่อๆไปว่ายายจ่อยจะเอาอะไรมาอวดอีกนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ bye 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 ค่ะ